สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับกลับมาพบผม kimojung นะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 18 นะฮะก็เรียบร้อยครับ ดันระดับยากนะฮะ dungeon รายวันระดับยาก ธาตุไฟนะฮะก็ ประกอบไปด้วยนะฮะโซอีนะฮะ อู่สงนะฮะ และหลิงหลิงนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้เราจะผ่านไปได้ไหมฮะ ก็ทีมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ลงรอบแรกเลยนะ จะลองใช้เป็นลิง36นะฮะลายเชล เดล อลิส แล้วก็เนียนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะผ่านได้หรือไม่นะครับ โอเคครับผมต้องลองฮะ อยากรู้ต้องลอง ลองเป่า3เป้ากันเลยแล้วกัน โอเคครับผม ตายไหม เรียบร้อยครับ wave แรกเคลียร์ไปเรียบร้อยฮะ ต่อกันที่ wave 2ครับ wave 2นี่ผมทำอะไรเดี๋ยวดี ผมใบ้ก่อนแล้วกัน ลองดู ติดไม่ติดนะฮะ โอเคครับผม ติดไป2ครับ โอ้ยอลิสจะนอน ขอฮิวก่อนแล้วกัน ยังไม่ตายฮะ อ้าว แต่ลาเชลตายชุบมาอีกรอบฮะ รอบนี้ไม่ตายชัวร์ครับ เอาลิงเป่าแล้วกันครับ ขออีกหนึ่งที โอเคครับผมไปเว็บ3ครับ เปิดมาใบ้ก่อนเลยนะฮะ ลาเชลเรายังเป็น undead อยู่นะฮะ แต่ turn ใกล้หมดแล้วนะฮะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะ จิ้มก่อนเลยฮะงั้น ก่อนตาย รีบรีบ ต่อด้วยเผาฮะ คือดันวันนี้เนี่ยเอาตัวอมตะติดมาหน่อยก็ได้นะครับ พวกเดลโลเนีย ลูลี่อะไรเงี้ยฮะ ต้องลองดูฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีลิงเนาะ อันนี้ผมเข้าใจนะ แล้วเป็นลิงก็ damage ก็ปิดง่ายดีอะครับ น่าจะผ่านแล้วฮะ หรือเปล่า อ้าวลาเชลเทิร์นหมดงานงอก ใบไปอีกทีก่อนนะ คือเดลผมตีเบาว่าเดลผมมันเป็นเดลตัวเปล่าอะฮะ
Bolt, it's time to fly.
ตอกแตกไปอ้าวโหจะไม่ผ่านเอานะ ขาดนิดนึง อีกนิดนึง โอเคครับ โอ้โห เกือบไม่รอด ประมาทไง
Nice job, Bolt.
ไปเอาเดลโลนตัวเปล่าไม่ยอมใส่ของ นะครับ ก็ผ่านไปได้นะฮะ ก็ดูเป็นแนวนะครับ ทีมก็ประมาณนี้แหละครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะโชคดีผ่านกันในวันนี้นะครับ เราก็จะทยอยทำ ช่วงนี้ทำพวกดันเจี้ยนระดับยากทุกวันแหละครับ ก็คงจะเอามาลงให้ดูกันนะครับ เพื่อนที่ตัวไม่มีลิงหรือไม่มีตัวตามผมเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ตามความเหมาะสมตามทรัพยากร ตามหัวลิ้นรัวตามทรัพยากรที่เพื่อนๆมีนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับรบกวนกด subscribe นะครับ ถ้าชอบ สวัสดีครับ ฟิวฟิว